สามกุญแจสำคัญนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับในการเป็นนักเทรดนะครับนักลงทุนนะในตลาด cryptocurrency นะครับหรือว่าจะนำนะครับไปเป็นวิชาชีพใหม่นะครับในการสร้างอาชีพใหม่ครับเอ่อเป็นอาชีพการเทรดนะครับ cryptocurrency ครับหรือว่าจะไปเป็นอาชีพเสริมนะครับก็แล้วแต่นะครับซึ่งนะครับสามกุญแจสำคัญนั้นมีอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับซึ่งสามกุญแจนี้นะครับเป็นกุญแจที่ผมใช้สอนนะครับนักเรียนรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามของผมนะครับเกือบห้าร้อยคนเลยนะครับตอนนี้นะครับเรียกว่าหลายท่านเนี่ยนำไปใช้นะครับแล้วก็เกิดผลลัพธ์กันครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็นำไปใช้เนี่ยเรียกว่านะครับให้เกิดนะครับเป็นวิชาชีพนะครับในการเทรดนะครับ cryptocurrency นะครับอย่างยั่งยืนด้วยเช่นกันนะครับสามกุญแจนั้นมีอะไรบ้างนะครับกุญแจที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือนะครับ mindset นะครับ mindset นะครับคือประตูนะครับที่จะทำให้เราก้าวเดินเข้าไปสู่นะครับตลาด cryptocurrency นะครับอย่างมั่นคงครับเพราะว่า mindset เนี่ยนะครับคือการปรับเปลี่ยนนะครับ ตัวเราเองนะครับจิตวิทยาของเราเนี่ยครับต้องเข้าใจนะครับ ตลาด cryptocurrency นะครับแล้วก็ต้องมี mindset นะครับตั้งเป้าหมายเนี่ยให้ชัดเจนนะครับ ไม่เป็น FOMO นะครับเข้าซื้อนะครับในที่สูงๆนะครับแล้วก็ต้องรู้จังหวะนะครับอ่านเกมนะครับอ่านตลาดออกนะครับว่าจุดไหนนะที่จะเป็นจุดที่เราเข้าซื้อแล้วได้เปรียบที่สุดนะเพราะนั้น mindset เนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจตัวเราเองแล้วก็ตลาดนะครับ กุญแจที่สองนะครับนั่นก็คือกลยุทธ์นะครับกลยุทธ์นะครับคือการวางนะครับ กลยุทธ์ต่างๆนะใน portfolio ของเรานะไม่ว่าจะเป็นการเทรดสั้นนะครับระยะสั้นนะครับเทรดรายวันนะครับหรือว่าจะเป็นการเทรด swing trade นะครับการเทรดตั้งแต่ สอง สัปดาห์จนถึง สอง เดือนนะครับหรือว่าจะเป็นการเทรดแบบระยะยาวนะครับหรือว่า holding นะครับระยะยาวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับทุกๆนะครับการเทรดนะครับการวางแผนเนี่ยสำคัญมากๆนะครับการวางกลยุทธ์นะครับในการเทรดสั้นจะทำอย่างไรใช้เงินน้อยนะครับทำให้พอร์ตเราเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับกลยุทธ์ snowball นะครับหรือว่าการปั้นดินให้เป็นดาวนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับผมสอนอยู่ในคอร์สเรียนของผมนะครับการสอนนะครับวิชาตกปลาให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับสามารถตกปลาได้จริงนะครับตกปลาได้เองนะครับแล้วก็นำไปใช้นะครับ ใน portfolio แล้วก็นำไปใช้นะครับใน การเทรดนะครับแบบยั่งยืนต่างๆได้นะครับกุญแจที่สามนะครับนั่นก็คือนะครับการใช้เครื่องมือนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับที่ เพื่อนๆทุกท่านนะอาจจะไม่เข้าใจนะและคิดว่าเป็นเรื่องยากนะครับจริงๆแล้วนะครับการใช้เครื่องมือนั่นคือการใช้ indicator นั่นเองนะครับเมื่อเรามี mindset ที่ชัดเจนแล้วนะครับแล้วเราก็มีการวางกลยุทธ์นะครับที่นะครับสามารถนะครับ ทำให้เรานะก้าวเดินนะครับตามแบบแผนของเราได้นะครับ สิ่งสุดท้ายกุญแจสำคัญนั่นก็คือ การใช้ indicator นั่นเองนะครับเครื่องมือของเรานะครับมีเยอะแยะเลยครับมีเป็นร้อยเลยแต่หลักๆนะครับที่ผมใช้สอนนะนักเรียนของผมทุกท่านนะครับเกือบห้าร้อยชีวิตเนี่ยนะครับนั่นก็คือเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ซึ่งเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์อันดับต้นๆของผมเลยนะครับ เรียกว่ามีสูตรเฉพาะนะครับ การตั้งค่าสูตรเฉพาะนะครับ สามารถนะครับบอกจุดแนวรับแนวต้านนะครับ บอกเทรนนะครับ up trend down trend นะครับ การ reverse นะครับเทรนนะครับ แล้วก็จุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเส้น อี เอ็ม เอ ของผมเนี่ยจะเป็นสูตรลับเฉพาะนะครับ นักเรียนของผมที่เรียนคอร์สกับผมเนี่ยก็จะทราบดีว่าสูตรการตั้งค่า แล้วก็จุดเข้าซื้อตามจุดต่างๆนั้นมีอย่างไรบ้างนะครับ อันนั้นก็คือ indicator นะครับ เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ เครื่องมือที่สองนั่นก็คือ candlestick อ่าเพราะฉะนั้น basic นะครับ การทำความเข้าใจนะครับ technical analysis เบื้องต้นเลยนะ คุณต้องเข้าใจ candlestick คุณต้องอ่านกราฟเป็นนะครับ ว่ากราฟแท่งเทียนในแต่ละ time frame นั้นมันบอกอะไรคุณมั่งนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องมือในการที่จะทำให้นะครับ ทุกท่านนะครับ สามารถนะครับเริ่มลงมือเทรดนะครับ ในการเป็นนักเทรดนะครับ ลงทุนในตลาด cryptocurrency นะอย่างง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะนะครับ การวางกลยุทธ์นะครับ การปรับเปลี่ยน mindset ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็การใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือ indicator ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ตามเพจของผมแล้วก็ช่อง YouTube ได้นะ Cryptohead Trade Crypto นะครับ